สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะนำแป้งที่นักเรียนซื้อมาผิดนะคะ มาสอนทำปาท่องโก๋ครูจะหมักไว้รอนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนเรียนช่วงบ่ายแป้ง 1 กิโลนะคะ เราเทลงไปในอ่างนะคะ เราเหลือไว้สักเล็กน้อยนะคะ ที่ไหนอย่ามากไกลๆอันนี้คุณครูให้พี่ช่วยอัดให้นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งนะคะ ตาดาวที่นักเรียนซื้อมาผิด น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ เกลือประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งหรือ 2 ช้อนก็ได้นะคะ นมจืดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ อันนี้ยีสต์นะคะแต่ครูใส่กระปุกของผงฟูนะคะ ยีสต์เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนชานะคะ แล้วก็จะเป็นผงฟูนะคะ ผงฟูจะใช้อยู่ที่ประมาณนะคะ 1 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ หรือจะใช้ถ้ามีช้อนชาก็คือประมาณ 3-4 ช้อนชานะคะ อันนี้คือแอมโมเนียนะคะ เป็นแอมโมเนียใช้ทำขนมนะคะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ไข่ไก่ 1 ฟอง เราเอาไข่นะคะลงไป ไม่เห็นหน้าครูก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ เอาไข่ลงไปนะคะไปในอ่างผสมเลยนะคะ เราคนให้เข้ากันนะคะ ขยำ ขยำนะคะ เหมือนเราทำขนมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ลงไป จากนั้นนะคะ เราจะใส่ยีสต์ลงไปในนี้นะคะ ยีสต์จะทำให้แป้งขึ้นฟูนะคะครูใช้ที่2นะคะ 2กับอีกนิดหน่อยนะคะอากาศมันเย็น ในนี้ก็จะมีผงฟูผงฟูนะจะเป็นกระปุกนี้ ผงฟูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อย่าไปยึดติดกับยี่ห้อ ใส่ผงฟูลงไป ถ้า 3 ช้อนชามันเท่ากับ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป 2 3 ช้อนชานะคะ เรามันยังไม่เต็มใส่อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จะใส่ผงฟูก่อนก็ได้ หรือจะใส่ยีสต์ก่อนก็ได้ แล้วไข่ใส่ทีหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ มือเราก็เลอะเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ เราจะมีถ้วยนักเรียนเทส่วนผสมที่เป็นของแข็งลงไปก่อน เกลือนะคะ อันนี้เมื่อกี้น้ำตาลนี่เป็นเกลือ แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวครูปิดฝายีสต์ก่อน อันนี้คือแอมโมเนียนะคะ ใส่มากไม่ได้กลิ่นมันจะฉุนนะคะครูเอาที่2ก็พอ หลังจากนั้นนักเรียนใส่น้ำนะคะ น้ำนะคะ เผื่อไว้อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ ใช้ช้อนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ก็มีหกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ให้ละลายเข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วเราจะใส่ของเหลวนะคะ จะใส่นมหรือน้ำมันก่อนก็ได้ ใส่ลงไปนะคะ เมื่อใช้แล้วเรียนเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ น้ำจะใช้อยู่ที่ประมาณ 500ถึง600นะคะมิลลิลิตร อันนี้ครัวมาได้ 500นักเรียนเทลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เทลงไป มันยังเหลือพวกนี้อยู่เราเทน้ำใส่ลงไปอีก อันนี้เผื่อไว้นะคะ คน เอามือนะคะ คนนะคะ หมุนอ่างนะคะ ไม่ขยำนะคะ การทำปาท่องโก๋จะไม่ขยำ ตะล่อมแป้งนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ปิดฝา ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำจะต้องเอามาใส่อีกนะคะ เนื่องจากครูตวงมาไม่พอนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาน้ำอีกแป๊บหนึ่งนะเรียนดูส่วนผสมในอ่างผสมรอไปก่อน เราก็คนต่อนะคะ เราก็ใส่น้ำเพิ่มนะคะ เมื่อกี้น้ำมันไม่ถึง600นะคะ เรียนดูมันจะค่อยๆ นักเรียนต้องค่อยๆใส่น้ำไม่เทลงไปทีเดียวนะคะ แป้งที่เหลือเราจะเอาไว้โรยนะคะ ตอนที่เราจะทอดขนม นะคะ คนไปประมาณสัก2 นาทีก็ได้นะคะ แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกัน ถ้าเรียนได้แป้งอีกตัวหนึ่งมา เช่นเชอรี่แดงนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เชอรี่แดงจะคนแป้งมากไม่ได้ เพราะว่าตัวแป้งจะเบามาก นักเรียนจะต้องออกแรงที่ปลายมือนะคะ ออกแรงอยู่นะคะ ปกตินวดแป้งเราจะใช้ตรงนี้ แต่ตรงนี้เราใช้ที่ปลายนิ้ว กดปลายนิ้วลงไปนะคะ แป้งจะเริ่มเนียน เวลาคนให้คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มันจะเกิดเส้นใยที่ตัวแป้งนะคะ ถ้าแรงเราถึงก็อาจจะไม่ถึง 2 นาทีนะคะแป้งจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เป็นเนื้อเนียนๆ โอเคค่ะ เมื่อนักเรียนได้แป้งในลักษณะนี้แล้ว นักเรียนจะหมักแป้งทิ้งไว้ประมาณขั้นต่ำนะคะ 3 ชั่วโมง ไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิน 6 ชั่วโมงแป้งจะเกิดรสชาติที่เปรี้ยว โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ